อ๋อโซฮี
อ๋อ
ตรงนี้ครับ
โอ้โห จ้องตาไม่กระพริบ
รักมาก รักมากรักมากตาที่ถลนบนเวทีแล้ว
แต่เขาก็สวยจร
สวยจริงิ
งๆ แล้วก็น่ารักมากใช่ไหม
ถ้าตอบคำถามไม่ผิดไม่ได้ไปเจอเวทีแล้วแหละ ตอบคำถามผิดไงมีความสุขมากเมียก็น่ารักให้ไปด้วย โอ้โหตอนเขาบอกให้ขอแบบส่งเสียงผมก็โอ้โห
ไม่มันจะมี
เข้าใจความเป็นติ่งใช่ไหม
มันจะมีมันจะมีช่วงตอบคำถามเหมือนกับว่าให้เล่นทั้งฮอใช่ไหมแล้วก็แบบให้นั่งลงใครตอบผิดให้นั่งลง
เข้าใจครับ
นี่เขายืนหลบคนสุดท้ายไอ้ท้ายอยู่นะ
เสียดาย
คือยืนตลอดไม่ได้นั่ง
ไม่ถ้าตอบผิดนั่งลงนะตอบตอบถูกก็เยอะ
เออตอบถูก อ่
เออ
เสียดายแค่สามข้อเท่านั้นงั้นได้ไปใกล้กันนั้นแล้ว
า
แค่นี้ก็ฟินแล้วครับความสุขแล้ว
ขอขอพี่ตู่ยังไงคะว่าว่าไปว่าอยากไปอะไรเงี้ย
ก็ตอนแรกทีมงานเขาติดต่อมาเฮ้ยเห็นคุณมินชอบสนใจไปไหมก็เลยบอกว่าตายแล้วถ้าจะไปแล้วไม่เอาเมียไปนี่ไม่ไม่รอดแน่นอนเลยที่รักไปเพื่อนเขาหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยชวนเมียไปด้วยเมียก็เลยไปอะไร
อาการที่มาวินเขาเป็นยังไงคะพี่ตู่วันนั้น
โอ้โห
โอ้โห เป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
บ้านจะแตกไหมอ่ะ
เป็นอย่างเงี้ย
หุบปากไม่ลงเลย
ในมุมมอง ในมุมมองของภรรยาวันนั้นเขา
ยิ้มไม่หยุด ยิ้มไม่หยุดแต่เห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุข
มีความสุขมากครับ ใช่สวยมากเลยครับออร่ามากเลยอ่ะ
ยังจำได้อยู่ใช่ตอนนี้ยังจำ
โอ้ยติดภาพยัง
ภรรยาใคร
โมเมนต์
ติดตาเลยอ่ะ
เออแต่สวยจริง
อุ้ยเมียผมสิครับ
อยู่เป็นมาก
เวทีก็โอ้โหคนนี้ก็โอ้โห
ๆเออ
เนี่ย หนักกว่าเดิมเยอะเลย
แล้วเวลาแล้วเวลาแบบว่าอยู่กับ การอยู่กับเราที่มีเขายิ้มกว้างขนาดนี้
โอ้โห
ตอนนี้ยิ้มให้ลูกซะส่วนใหญ่
เออ
ยิ้มให้ลูก
คิดถึงลูกไหมเนี่ย เด็กอ้วน
แสดงว่าแสดงว่าหลง
หลงมากครับหลงมากหลงหมดหลงไม่ไหวแล้วว่าหลงหมดไม่น่าเชื่อเลยว่าการที่มีลูกแล้วแบบ มันความขนาดนี้เลยเหรอแล้วแบบ
ตอนนี้เขาเริ่มอ้อแอไงเขาเริ่มเขาเริ่มมีเขาเรียกอะไร
มีปฏิสัมพันธ์กับ้เราแล้วครับ
ตอบโต กับเรามากขึ้นอะไรเงี้ยเขาเริ่มมองเห็นเราชัดเขาก่อนเขาใกล้จะสามเดือนใช่ไหมคะเขาเริ่มเขาเริ่มเห็นชัดขึ้นแล้วตอนเนี้ยเขาก็จะเริ่มตอบโต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหัวลงหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็
ตอนนี้การเลี้ยงลูกเริ่มคล่องขึ้นยังคะ
คล่องขึ้นครับแม่คุณแม่คล่องมากเก่งมากในการกล่อมลูกนอน พ่อนี่ยังไม่ค่อยได้พ่อเป็นฝ่ายหยิบของคอยเสิร์ฟของคอยอะไร
เวลาเรากล่อมลูกนอนแล้วแบบลูกก็นิ่งแล้วอ่ะเขาจะแบบมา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 เดี๋ยวเขาอุ้มมาพอไปอยู่กับพ่อบอกแง่ขึ้นมาอีกเราก็เอามาเอามากล่อมกล่อมกล่อมแบบหลับเสร็จนี่นี่ก็จะเอาไปอุ้มบอกเธอไม่ต้องอุ้มแล้ว
ก็ ก็แม่เขาก็อกแม่ก็อุ่นเนาะอกพ่อมีแต่กล้าม เอาหัวโขกป๊อกป๊อกป๊อกก็ มันไม่ใช่อะแล้วมองหน้าแล้วก็ร้องเลย
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ชินใช่ไหมคะ
แล้วแต่คือถ้าอุ้มแต่แรกแล้วเขานอนกับเราเลยเขาชินแต่ถ้าอยู่กับแม่แล้วส่งให้เราต่อเขาไม่ชินแล้วเพราะว่าจังหวะมันเปลี่ยน
อ่า เออ
แบบนั้น
แล้วตอนพี่วินเองก็ชีวิตเปลี่ยนเลยเวลาไปทำเลยรายการอะไรเงี้ยจะคิดถึงพี่ตู่แล้วก็ลูกเป็นสำคัญเลยการรีบกลับบ้านตลอด
โอ้มากเดี๋ยวนี้ ถ่ายรายการก็จะโทรหาลูกว่า
โทรหาบ่อย
เช้ากลางวันเย็นแล้วก็เลิกรายการเสร็จไม่มีไม่มีอยู่กับเพื่อนไม่มีคุยงานเลยรีบกลับบ้านเลย
เห็นเวลากิน
แล้วไม่รู้เป็นอะไรต้องโทรมาตอนให้นมอ่ะเธอฉันให้นมอยู่เดี๋ยว
ใช่ใช่เวลาจะกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยเช่นพี่ตู่ชอบจะกระท้อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีการโทรหาแบบ
อ๋
ใช่ครับ
ซื้อให้คุณภรรยา
อ
คือให้เมียให้เมียคิดถึงเมียตลอดเวลาคิดถึงลูก
ตลอด
ตอนนี้อยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่ค่ะแบบส่วนใหญ่เลยออกมาน้อยมาก
ใช่
คือเหอะทั้งคู่ไหมครับหรือว่าพี่วินเหอะ
ตอนนี้ก็ ทั้งคู่ครับ
โอ้
น้อยกว่า
ทั้งคู่
เหอะเหอะทั้งคู
โอ้เขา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 ก็เอาเรื่องเลยเขาก็หนักเลย
่ เพราะว่า กว่าจะมาก็ ก็
กว่าจะได้มาคนนี้เรา
ก็ใช้เวลามาก
เราชละหวังมาเยอะมาก
เรียกว่ามีลูกเปลี่ยนชีวิตเลยได้
เปลี่ยนครับเปลี่ยนชีวิตผมเลย
โอ้
หน้าที่การงานทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย
เป็นลูกสาวนะ
นำโชคเพราะว่าแม่เขาดูดวงนะฮะว่าว่าแม่เขาดูเลยว่าลูกเป็นงูเล็กจะมาเปิดพ่อ
ใช่ใช่ดูดูปีเกิดเขาว่าแบบจริงๆถ้าเกิดปีมังกรจะเสริมแม่ถ้าเกิดเกิดปีงูเล็กจะเสริมพ่อแต่ก็ให้เสริมพ่อเขาไป
ใช่ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วครับฝึกงานมาล้นเลยมา
เราเฮงยังไงบ้าง
โอ้โห ตอนนี้ยังไม่มีวันหยุดเลยครับทำงานแบบ
ใช่
ถือว่าแบบ
งานงานเยอะมากค่ะ
โชคดีมากแบบถือว่าสวนสวนกับกระแสเศรษฐกิจตอนนี้ที่มัน
อืม
หลายคนอาจจะงานน้อยแต่เราแบบเราโชคดีมากที่แบบไม่มีวันว่างไม่มีวันพัก
อืม
ห้ามป่วยห้ามเจ็บห้ามทุกอย่าง มีมีรายการอยู่ทำอยู่สามรายการตอนนี้ครับ
ใช่
แล้วก็มีงานอีเวนต์งานลูกค้างานเลยเพจส่วนตัว
มีเพจส่วนตัวอะไรอีกแล้วก็งานลูกค้า
แสดงว่า อะไรที่รับทรัพย์ตั้งแต่
สุดยอดเลย
ตั้งแต่รู้ว่าตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรตั้งแต่
ตั้งแต่เริ่มติด
พอเราเริ่มเราเริ่มฝังตัวอ่อนอะแล้วพอเริ่มแบบ แบบฮอร์โมนขึ้นว่าติดนั่นนะนะคืองานเยอะตลอดเลย
ปลายปีที่แล้วอ่ะจากเงียบๆมาอยู่งานมาจากไหนไม่รู้มาปัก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 แล้วก็ยาวถึงปีนี้เลย
อืม
ก็อย่างนี้ตอนนี้ก็ก็ทำรายการด้วยฮะก็เที่ยวฟินกินฉ่ำไทยรัฐก็รายการติดผังเรียบร้อยอยู่ยาวเลย
ใช่
happy มากถือว่าโชคดีเป็นสิ่งที่ดีสุดในชีวิตผมเลย
แต่ว่าก่อนที่เขาเรียกว่าคอนเทนต์เราต้องเข้าหาเขาแต่ตอนนี้หลายๆร้านอาหารคือแบบติดต่อให้ที่วินไป
ใช่ครับคอนเทนต์วิ่งเข้าหาตลอดครับ
ใช่ไหม
มีคือตอนนี้แฟนเพจเราก็เยอะขึ้นเนาะเราเราถ้าเกิดรวมทุกช่องทางเราน่าจะมีประมาณสิบเอ็ดสิบ
ครับ ว่าสิบล้านสิบสิบล้าน
สิบล้านแล้วอะค่ะ
ครับ
ก็จะมีคนคอยแนะนำว่าเออร้านเนี้ยดีนะเราก็จะอ่านคอมเมนต์แล้วเราก็บางทีเราก็ตามไปชิมเพราะบางทีเราไปเราไม่เราไม่ได้รู้จักย่านอะบางทีเราต้องการคอมเมนต์พวกนี้แหละแล้วเราเราเราตามไปจริงๆนะคะคอมเมนต์มาหาเราได้
แล้วความดีใจคือไปถ่ายรายการต่างจังหวัดครับอย่างที่จริงจังออกต่างจังหวัดทั่วไทยหมดเลย ทุกร้านที่ไปรู้จักเราหมดเลยอ่ะเขารู้จักจริงๆหรือบางร้านเราแค่เดินผ่านเขาก็วิ่งตามมาเลยครับ ฝากของมาให้อะไรเงี้ย
อืม
มันทำให้เรามันฮิวใจมากเลยว่าเออเนาะพอถึงจุดที่แบบ ร้านค้ายอมรับเราแล้วว่าเราเรามาช่วยจริงๆแล้วเราเป็นกระบอกเสียงเขาได้เรามีแต่พลังบวกให้กันอะไรเงี้ยดีมาก
อย่างพอมีลูกเราแบ่งเวลาทำงาน
ผมใช่ไหมครับ
ใช่
ให้ตู่เลี้ยงเป็นหลักครับให้คุณแม่เขาเลี้ยงเป็นหลัก
แม่รับจบ
ผมว่า ถ้าเวลาถ่ายต่างจังหวัดมันจะออกจากบ้านประมาณตีสี่
รับจบ
แล้วก็กลับมาประมาณสามทุ่มแล้วสามทุ่มมาก็จะช่วยเลี้ยงถึงเที่ยงคืนทุกวันพอเวลากลับมาบ้านสี่โมงห้าโมง
ใช่
งานก็ออกออกนอกเจอคนแล้วบางทีเจอแดดเจออะไรเดี๋ยวกลัวเป็นลม
ก็ถือ
อายุก็ไม่ใช่น้อยแล้ว
ก็ถือว่าลูกตัวน้องเองก็เลี้ยงง่ายด้วยใช่ไหม
เลี้ยงง่ายครับมีแต่รอยยิ้ม
หลายๆคนบอกว่าเลี้ยงง่ายแต่เราด้วยความเป็นพ่อแม่มือใหม่อะบางทีเราก็แรกๆก็รู้สึกว่ามันยากเหมือนกันแต่ว่าพยาบาลเขาบอกว่าอย่างนี้เรียกว่าง่ายแล้ว
ใช่ เรา
อย่างนี้เรียกว่าง่ายมากแล้ว
กว่าจะแยกเสียงออกว่าอันนี้ร้องไห้แบบเพราะว่าหิวนมนะอันนี้ท้องอืดนะ
หิว อ่า
อันนี้ยังหาท่านอนไม่ได้นะ อันนี้แบบพี่พาไปเดินหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาจะมีวิธีการร้องที่ไม่เหมือนกัน
ใช่
แรกๆอ่ะเพื่อนก็จะสอนว่าเนี่ยต้องแยกต้องแยกเสียงบอกว่าฉันแยกไม่ได้ตอนที่เขาร้องก็คือร้องแบบสนั่นไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เริ่มรู้แล้วว่าแบบอ๋อร้องอย่างนี้คือแปลว่าแบบนี้ร้องอย่างนี้แปลว่าแบบนี้อะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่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 
ขออนุญาตคนส่วนใหญ่ก็บอกว่าแบบให้ภรรยาเป็นที่หนึ่งตอนนี้มีลูกแล้วภรรยาเป็นที่หนึ่งอยู่ไหมคะ
เป็นที่หนึ่งครับ ลูกก็ลูกสิสู้เมียได้ไง
โอเคมาพอดีเลย
ให้มันรู้ซะบ้างให้มันรู้ซะบ้างโอเคขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ได้มีม